แล้ววันนี้เนี่ยทุกคนดูครับฟ้าฝนครับผมทุกคนดูครับไอ้เหี้ยแบบโคตรร้อนทุกคนครับดูดิครับแม่งโคตรร้อนอะโจ
ห้องเรื่อง
พ่อพี่ อันแน่แม่อย่างเงี้ย ว่าเลยหนึ่งกูแล้วพี่อยากทำงานพี่ทำงานพี่ทำงานพี่
ห้องเหี้ยนะ
ยุบหม้อได้เลยเนี่ย โอ้แม่งนี่บักนาวรอวะ เว้ยเบิ่งหำดูดูครับดูอย่าอย่าลองครับอย่าลองครับใจอย่าลอง ปัง แม่งที โอ้แม่งสุดว่ะโอ้แม่งสุดว่ะ อุ้ยเชี่ยเหี้ยบินบิน
แม่งซื้อหน้ากูยัดเข้
ไอ้สัสว่ากูว่าชีเตะแล้วมันก็สิขี้ไปไหมไปเตะสิไหม
ซื้อหน้ากู
โอเคผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะอยู่ผมมาก็ซีวันผมนะแล้ววันนี้เนี่ยทุกคนดูครับฟ้าฝนครับผมทุกคนดูครับไอ้เหี้ยแบบโคตรร้อนทุกคนครับดูดิครับแม่งโคตรร้อนอะโจ
ห้องเรื่อง
พ่อพี่ คลิปก่อนนะครับผมลงคลิปที่ไปมันดูเกตเตอร์ซีนะผมลงคลิปเอ่อหลอดแกนโชคไปนะครับมีคนก็เลยบอกว่าพี่ครับทำโชคลองหน่อยครับพี่ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยไอ้เชี่ยถ้าว่างั้นโปรเจกต์ผมก็กำลังไปได้สวยนะผมนะคือผมทำโปรเจกต์ที่ผมบอกนะผมคือโปรเจกต์นี้นะเพื่อ แล้วทีนี้คือแบบว่าพอเราได้มาทำท่อท่อเราทำแล้วชุดหน้าทำแล้วตอนนี้ก็เหลือชุดหลังนะครับผมแล้วก็พอชุดหลังเสร็จปุ๊บก็จะเอาไปลงน้ำแต่ทีนี้ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวท่อผมจะทำเดินเดินคอใหม่คือแต่ก่อนอ่ะเราเดินคอไปตรงข้างหลังใช่ไหมครับทุกคนครับเราก็จะทีนี้ข้างใหม่เราจะเดินมาข้างหน้า ตรงนี้ปุ๊บเราก็ชี้ออกขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมนะตอนแรกเนี่ยผมคุยกับพี่ว่าจะเอาโช้คไวเอไปทำดีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าแม่งไม่คุ้มว่ะเพราะโช้คนี้มันก็เป็นโช้คแท้นะผมก็เลยพยายามหาโช้คมือสองนะผมนะที่แบบราคาไม่เกินห้าร้อยไม่เกินสามร้อย สองร้อย สี่ร้อยอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่ได้มานะผมนะคือว่าอันเนี้ยตอนแรกมันจะมาแค่ตรงโช้คครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูทุกคน
นี่ครับโอ้โหลงทุนซื้อโช้คมือสองมาเลยครับเพื่อคลิปเพื่อคลิป
ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเราใส่ไปแล้วปุ๊บโซ่เราต้องทำอะไรอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมการทรงการใส่นะครับทุกคนนะผมกำลังหาที่แบบน้ำที่แบบว่าแอ่งน้ำเล็กๆนะครับผมนะไม่ก็แบบเป็นน้ำอยู่นาอะไรประมาณนี้แต่ผมยังหาไม่ได้เพราะตอนนี้แม่งก็ยังไม่รู้จะเอาที่ไหนทุกคนนะเจอกันที่ร้านพี่โยกันครับขออนุญาตไปขี้กันทุกคนไปเลยบ๊ายบาย ทำอะไรน้องชาย อันแน่แม่อย่างเงี้ย
เราได้ปรับองศามันเข้ากันหน่อยแล้วมันไอ้ลงสายตัวนี้เป๊ะเลย
อ่ะเมื่อกี้ที่พูดถึงที่พูดถึงอะไรเนี่ยอันชุดเนี่ยพูดถึงที่หลังคู่เราใช่ไหมเนี่ยหลังคู่หลังคู่ครับดูดิสั่งมาแล้วแต่ว่ารอของถึงก็ได้แปลง
แปรงอะไรครับแปรงสีฟัน
แปลงของไหน เอาไม่ตอบโอ้ อะไรกันล่ะ เดี๋ยวไปดูแล้วแต่มันยาวยาวเกินต้องเอาไปกึ่งอีก อย่านะ ไม่ได้
อย่า พี่ของกำลังพี่
เฮ้ยแต่มันเท่เลยมันดำแดง โอ้โห อ่าว่าเลยหนึ่งกูแล้วพี่อยากทำงานพี่ทำงานพี่ทำงานพี่
ห้อง เฮ้ยลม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 
พี่จะขับยังไงวะโอ้โห ไอ้เหี้ยรถอะไรวะเนี่ย ทุกคนก็ดูดิครับ ผมก็เอาขับออกท้องถนนมาประมาณสองวันแล้วนะแต่ว่าวันนี้แม่งเสียงโซ่ฟาดผมจะเอาเข้าไปให้พี่โยแก้ให้นะครับแล้วก็จะไปขับเล่นกันนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเจอร้านพี่โยด้วยแล้วผมวันนี้เราต้องกล้องทุกคนครับ นะ โยแก้ให้หน่อย แมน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 เลีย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  แม่งสุดว่ะ ปัง เฮ้ยทางหาตัวหากิโน่โล วันนี้ โทรโทรศัพท์พ่อโทรศัพท์แม่งยังไม่ใช่ไม่ใส่ฟิล์มหน้ามันโคตรลาไปดินั่นเฮ้ยลงอยู่ไหนวะบักสัตว์ มึงอยู่ไหนบักสัตว์ เดี๋ยวกูไปรับมึงออกมายกล้อให้เรื่องกูดูดิ อาพับผม เงียบเดี๋ยวก่อนเขาจะออนทัวร์ออนไลน์เอาฟักบักซิกบักกะเพียว นี่ไงนี่ไงนี่ไงเบิ้ลรูก่อนนะครับเดี๋ยวจอดรถให้ดูครับดูครับดูดูดูเชิงรถกูก่อน นี่ครับไม่รู้มุมกล้องกูเป็นไงนะมุมกล้องกูเนี่ยดูดิดูครับโอ้โหรถกูแม่งโคตรเท่แล้วเมื่อวานในวงการหมอลำอ่ะอ๋อ เฮ้ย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 พ่อพ่อสิเฮ้ยเอาเลยนะไปดิดูครับดูอย่าอย่ามองครับอย่ามองครับใจอย่ามอง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาซุปเปอร์บูผมนะครับผมไปลงน้ำทุกคนครับผมนะแบบลงน้ำอีกเลยทุกคน แม่งสุดว่ะปล่อยมือขับได้วะเนี่ย เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยเอาแม่งได้ การนี่คือลิงเนาะโอ้โห นี่ครับขับอย่างเงี้ยแม่งสุดว่ะเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยแม่ง <laughs> คนหนึ่งว่ะเหี้ยการขับแบบสุดยอดครับ ดูครับแต่ละคนสายตาแต่ละคนที่ไม่ได้มองกูนะเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยล้มโอ้ย แม่ง พ่อมึงทีสัตว์ สวัสดีครับ บดแล้ว แมน บรู้แล้วมันบดแล้ว เอาเร็วๆคนแม่งเลยยึดหม้อได้เลยเนี่ย โอ้แม่งนี่บักนาวรอวะ เว้ยเบิ่งคำดู โอ้โห เซียนนะบัก ไปครับดูครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเดี๋ยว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 เฮ้ยเปล่า ตรงมาก่อนตรงลงมาก่อน แม่งที โอ้แม่งสุดว่ะโอ้แม่งสุดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเยอะอย่าเพิ่งเยอะ โอ้แม่งไหลว่ะ เอาไว้แม่งเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยแม่งไหลมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งสุดว่ะเฮ้ย เบรกเบรกเบรกกันเบรกกัน เบรกกันเบรกกันเบรกกัน โอ้พ่อมึงเฮ้ย พ่อมึงอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเออแม่งไหลไกลเลยวะ เออเออลงก่อนลงก่อนลงก่อนลง ไม่ไม่เดี๋ยวตอนไปทางตลาดนัดมึงคือมึงยกยาวไปทางตลาดนัดไหม มึงเอามึงใจมาล่ะเออแล้วเดี๋ยว
มี safety อยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถึงตลาดแล้วก่อนเขายก เฮ้ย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  ผ้ามึงไงยกอะไรอ่ะเอา โอ้โห นั่นก็สุดเลยพวกครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดิ โอ้โห โอ้โหเท่ โอ้แม่งเท่ว่ะทุกคน โอ้โหแม่งนอนหนึ่งว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหแม่งรถโชคสูงกูแบบดับเลยอ่ะ เบรกก่อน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 เบรกเบรก เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน โอ้พ่อพ่อมึงดิพ่อมึงดิ พ่อมึงไง แล้วก็ถอดไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาดิเอาสี่แยกมันจะเบรกให้เบรกครับดูดิครับ เบรกให้เบรกด้วยครับพ่อมึงดี โอ้ยโค้งโค้งเฮ้ยโอ้โหยังเก็บไม่สุดว่ะเฮ้ย ฟ้าหลวงมันยังไหลมาโคตรไกลด้วยครับไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห วัยรุ่นยังมอง วัยรุ่นมอง ไอ้ โอเคครับทุกคนผมตอนนี้ก็มาที่ที่แบบมันที่เป็นที่แบบไม่ค่อยมีคนนะครับเนี่ยรถมาเขาผ่านแล้วคันหนึ่งถ่ายดูกิเตอร์ตัวดูดีครับดูโชคนี่อันนี้อันนี้เป็นโชคเดิมนะครับแล้วก็เอาไอ้ตรงแกนไปกึ่งใหม่นะครับไปตีบอกเหมือนนี้ทุกคนครับดูดิเอาโชคหน้าอยู่บ้านเราทุกคนครับดูถ่ายรูปไม่ได้ครับเด้งมันไม่รู้เด้งเปล่านะ เด้งอยู่ครับมันมันเด้งโชคอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมมันเด้งอยู่เห็นไหมผมจะลองขับไปดูเขามันเป็นมุมไหนดูนะผมมาดูนะ ดูดิ นอกขึ้นกูบอก ไอ้ครับไอ้เนาะไม่เหมือนไอ้ผ้าไอ้เหี้ยขับเล่นดูครับ
เป็นจ้าสี่ร้อยเลย
เฮ้ย มาแล้วมา มาแล้วไอ้เหี้ย มาแล้ว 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยโอเคผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมนะเจอกันในคลิปหน้าทุกคนครับ บายทุกคนคลิปนี้ ออกมาจะคุยจะสนุกกันนะครับผมนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นทุกคนครับอย่าไม่โซซีโร่ซีเรียสนะครับทุกคนครับเจอกันในคลิปหน้าทุกคนครับนี่ครับผมจะรอตรงที่แบบไม่มีคนนะ มีมีแบบมีเป็นถนนทางผ่านเฉยๆทุกคนนะผมนะโอเคไปทุกคนจะอยู่กันในทางกูบายสัตว์